สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่าเป็นทางการเนาะ
สุด
งั้น <laughs> ก็การเป็นทางการนี้เราจะมานั่งพูดคุยกันเรื่องกีฬา แนะนำตัวก่อนว่าในนี้ก็จะมีผู้พูดสองคนก็คือสมิกับแพทเนาะ
ๆค่ะ ใช่
อ่ะอย่างอย่างกีฬามันก็มีหลายแบบเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบย่อลงมาในไทยนิดนึง
ค่ะ
community ใหญ่ๆในไทยนี่คิดว่ามันมีอะไรบ้าง
iPad นะคะก็แพทรู้สึกว่าใหญ่ๆเหรอใหญ่ๆในไทยเนี่ยถ้านึกถึงไวๆ
อืม
ก็อาจจะเป็นฟุตบอล
อืม
เป็นวอลเลย์บอล มวย
อ่ะ
เออจริงๆจริงๆคนคนดูมวยเยอะเหมือนกันแต่ถ้าถ้าส่วนตัวแพทเองเนี่ยก็ติดตามฟุตบอลวอลเลย์บอลค่ะประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ อืม แล้วอย่างฟุตบอลเนี่ยมันก็จะมี sense ของความเป็น community ที่ใหญ่เหมือนกันนะ
อืม ใหญ่ใหญ่
เออมันก็แปลว่ามันจะต้องมีแฟนที่แบบว่าแฟนคลับเยอะมากๆ แต่ทีนี้ถ้านึกถึงว่าคนที่แบบเออยังยังยังไม่ยังไม่ก้าวเข้าไป แต่ว่าเริ่มมีความสนใจเนี่ย
อืม
ถ้าถามแพทในฐานะคนที่เออก็อยู่อยู่ใน commu เนี้ยเนาะว่าถ้าอยากเริ่มเป็นแฟนฟุตบอลมันจะต้องมี checklist อะไรไหมว่าเนี่ยครบแหละเป็นแฟนได้แหละ
checklist เลยเหรอคือคือ
อืม
เอาอย่างเงี้ยคือเริ่มต้นเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเป็นฟุตบอล
อืม
ในไทย มันก็จะมีหลากหลายทีม มีหลายที่มีหลายจังหวัดหนึ่งจังหวัดก็มี
อืม
มีหลายทีมอีก
อืม
เรารู้สึกว่า แต่คนไทยอ่ะไม่ได้ไม่ได้ยึดโยงการเชียร์ทีมจากจากจังหวัดบ้านเกิด
อืม
เออเราเราเราเป็นคนปทุมเกิดปทุมโตปทุมแต่ว่าเราไม่ได้เชียร์บีจีปทุม
อืม
เรารู้สึกว่าแฟนบอลในไทยอ่ะหรือหรืออาจจะเป็นแฟนบอลแบบทั่วโลกก็ได้ไม่ว่าจะเป็นลีกไหนๆในโลกอ่ะเขาจะเชียร์ทีมที่มันเป็นทีมที่มันตรงกับ personality เราเว้ย
อ่ะถ้างั้นสมมติถามว่าคนในแมนยูเนี่ย
เฮ้ย
แถวแถวเมืองนั้นเขาเชียร์ทีมอื่นกันไหม
อืม แมนยูเหรอคือเอาจริงๆเนี่ยถ้าถ้าตามประวัติศาสตร์ของมันเนี่ย
เออ
จริงจังเลยนะตามประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยจริงๆแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเมืองที่เกิดขึ้นมาก่อนเป็นเป็นทีมที่เกิดขึ้นมาก่อน
อือฮะ อืม
แต่แมน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ feel ว่ามีเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของมาซื้อเป็นเจ้าของจากทีมอื่นเมืองอื่นอะไรเงี้ยแต่เขาย้ายมาอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยกันพอดี
อืม อืม
เออเขาก็เลยเกิดเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเขาพอมันเป็นทีมที่ โดนซื้อมาก็ก็คนซื้อก็ต้องมีตังค์ พอมีตังค์ปุ๊บ อ่ะพูดตรงๆนะ จัดจัดทีมฟุตบอลในหนึ่งมันก็ต้องมีตังค์พอมันมีตังค์ปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็มีนักเตะเก่งๆเยอะกว่าทำให้เขาก็มี legacy เยอะเขาก็เลยแบบเป็นหน้าเป็นตาของเมืองแมนเชสเตอร์
อื ม ก็คือกลายเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยึดโยงกับเมือง
จริงจริงไทยก็มีอย่างไทยก็ไทยดังๆก็จะเป็นบุรีรัมย์
อ่า อือหือ
เมืองทอง
อืม
แต่แบบคนเชียร์บุรีรัมย์คนเชียร์เมืองทองอ่ะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนบุรีรัมย์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเมืองทองเว้ย
เออ
เออเรารู้สึกว่าแฟนคนปากเกร็ดก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเชียร์ เมืองทอง
แปลว่ามันมีอะไรที่มันเชื่อมทำไมมันถึงอยากทำมันทำไมมันถึงทำให้คนที่อยู่นอกบุรีรัมย์เนี้ยอยากที่จะสนับสนุนอยากจะเชียร์บุรีรัมย์มันมีอะไรไหม
อืม เรารู้สึกสิ่งหนึ่งคือคือคนไทยอ่ะไม่ใช่คนไทยหรอกทุกคนอ่ะเสพติดการการชนะเราก็ต้องอยากเชียร์ทีมแบบเก่งๆดีวะ
อืม เราจะอยากร้องไห้ไปทำไมเนาะ
เออเราแบบเวลาเราแบบแข่งแข่งกีฬาเสร็จเงี้ยเราก็ต้องอยากแชร์ผลทีมเราที่มันแบบมันชนะอะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเรามักจะเลือกเชียร์ทีมที่มันมี legacy ก่อนแล้วพอเราพอเราได้เข้าไป community นั้นเนี่ยด้วยการชอบทีมที่เป็น legacy แบบมันจะทำให้เราอะไปค้นหาไปเจอทีมอื่นๆที่สุดท้ายแล้วเราอาจจะเจอแบบว่าทีมที่มันตรง type เรากว่า
อืม
อ่ะถ้าถ้าถ้าประสบการณ์ของแพทเนี่ยกับฟุตบอลไทย
อืม
ละกันตอนแรกเนี่ยก็เชียร์เมืองทอง
อ๋อเริ่มแรกเลยนะ
เมืองทอง อ่ะเมืองทองเก่งเมืองทองดังเชียร์บีจีอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็เด็กๆอ่ะแล้วก็ดูหมดอ่ะแบบโหยเก่งเฮ้ยดังแต่พอเราดูเรื่อยๆเราได้ตามไปดูที่สนามที่ดูดูตามเอ่อถ่ายทอดสดอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราไปเจอทีมหนึ่งที่แบบเรารู้สึกมันแบบมันถึงกว่าส
ยังไงมันมันทำไมมันถึงรู้สึกว่ามันถึงกว่ามันคืออะไรอ่ะ
ส สไตล์การเล่น
อ๋อ
personality ของของแฟนบอล
อืม
ทำให้ทีมทีมฟุตบอลไทยที่เราชอบจริงๆแล้วเนี่ยคือท่าเรือ
อือหือ
ท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะซึ่งซึ่งภายภายนอกเนี่ยคนคนนอก commu หรือว่าคนนอกอ่าที่ไม่ใช่แฟนคลับท่าเรือเนี่ยเขาจะมองว่าแฟนท่าเรือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหัวรุนแรงเฮ้ยเราเราเราอ่ะมันมันเกิดจากอ่าอาเราเนี่ยเป็นคนในพื้นที่เป็นคนอยู่แถวพระรามเก้าแถวศูนย์เศรษฐกิจแล้วสนามใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยก็คือสนามบอลท่าเรือ
อืม อืม
แล้วเวลาแบบเลิกงานรถติดเนาะกรุงเทพรถติดไม่รู้จะทำอะไรก็ไปดูบอล
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเลยมันจะมีอาคารจอดใกล้ๆใกล้ๆสนามท่าเรือขึ้นไปจอดรถแล้วแบบบางทีอ่ะรถติดยังไม่ยังไม่ขับอยากขับลงอ่ะ
ว้า เออ
ก็ยืนดูบอลข้างบนนั้น
อ่า
เออเรา
ไม่ไม่ต้องซื้อตั๋ว
เอาจริงๆมันก็ก็ไม่ดีแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ซื้อตั๋วแรกๆแรกๆมันก็มันมันเกิดจากอะไรแบบนั้นแล้วพออ่ะเขาเหมือนเขาอินแล้วเขาก็เข้าไปดูแล้วเขาก็รู้ว่าเราดูบอลแต่แต่เชียร์คนละทีมไงแต่แต่เราไม่ใช่สายแบบไม่
เหรอ เออ เออ เออ
move on ไม่สายแบบแบบว่าอยู่กับทีมใดทีมนึงตลอดอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเราดูได้เพราะเราชอบดูชอบดูกีฬา
อืม อืม
เราไม่ได้ชอบกีฬานี้เพราะทีมนี้แล้วทีมนี้เลิกเล่นเราจะเลิกชอบไปเลยแล้วเราเป็นคนชอบดูกีฬาอืมเพราะเพราะเราเป็นคนเล่นกีฬาด้วยมั้ง
อืม อืม
ประมาณนั้นค่ะแล้วพออ่ะเราก็ลองไปดูท่าเรือเสร็จแล้วปุ๊บกลัวตอนแรกแรกกลัวว่าแบบมันจะมีความแบบหัวรุนแรงมีความแบบน่ากลัวแบบแบบที่แฟนทีมอื่นเขาพูดจริงไหม
อ่า อ่ะแล้วพอเข้าไปมันเป็นยังไงความจริงที่เจอ
แรงไหมแรงนะแรงไหมแรงนะเออมันจะมีทีมที่แบบมันจะมีแฟนคลับแฟนคลับก็มีหลายกลุ่ม
ก็แรง อืม
สาย soft ก็มีร้องเพลงเชียร์โบกธงอะไรเงี้ยสาย
อืม
hardcore ก็มี
อืม
ตะโกนเอออ้าวเอออะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราตกหลุมรักท่าเรือก็เพราะแฟนบอลนั่นแหละมันไม่ใช่
อืม
ท่าเรือไม่ได้เก่งตลอดเนาะทีมทีมกีฬาทีมหนึ่งมันมันไม่ได้สามารถเก่งตลอดไป
อืม
ไม่สามารถครองอยู่หัวตารางไม่สามารถแบบเป็นที่หนึ่งสองสามได้ตลอดไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันรั้งเราให้อยู่กับท่าเรือไว้ก็คือคือความน่ารักของแฟนบอล มันมันดู
อืม
hardcore ก็จริงอะแต่ว่าเรารักกันมากเลยอะ
อืม
ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันมันดูแบบมันดูมีจิตใจที่แบบจะเชียร์จิตใจที่แบบอยากจะดูโอเคแพ้ไม่เป็นไรวะอยากดูมันมันจะมีความแบบอยู่ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของของครอบครัวเว้ยเราจะมองว่าเป็นครอบครัวอืม
เออ อันนี้หรือเปล่าที่มันทำให้อย่างตอนแรกก็อาจจะอยากดูฟุตบอลเฉยๆแต่ไปไปมาๆมันกลับมี
อืม ค่ะ
sense ของความเป็นความเป็นเพื่อนความเป็นแบบ community ขึ้นมาเลยทำให้เหมือนว่าแบบ
อืมอืม
มันทำให้เรา keep ไปต่อได้อยู่ต่อ
ใช่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแม้แม้ทีมเราจะแบบ
อืม
แพ้
<laughs>
ช่วงนี้ถ้าช่วงนี้ถ้าเรือแบบฟอร์มไม่ดีเลยแต่ว่าก็มันเยอะไปแล้ว
เออ เอออาจจะย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบเพราะว่าสไตล์มันตรง
อืม อืม
นึกถึงอีกกีฬาหนึ่งก็คือมวย
มวย
เอออย่างมันมีนักมวยอย่างเงี้ยรถถัง
อืม
ก็เป็นชื่อใหญ่ๆก็อาจจะไม่ได้ดูถึงแบบว่าตามแมตช์ขนาดนั้นแต่ว่า
ดูเหรอ โอเค อืมค่ะ
อย่างรถถังเนี่ยก็จะมีความ popularity นิดนึงเพราะว่าคนดูมันมันชอบสไตล์อ่ะอย่างหนึ่งคือมันจะมีความ sense ของความแบบกวน
เออ ก็แบบชอบดูตะกร้อไหม
อ่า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 แต่ก็เป็นไง
เออใช่ไหม สะใจอ่ะ
เออมันแบบฟุบฟับฟุบฟับ
มันมันมันมีความแบบมันมีความสะใจอยู่ในนั้นอะถ้าสมมติเรามองว่าเขาเล่นอะไรกันวะเล่นลูกกลมๆแล้วก็ดูแต้มนู่นนี่แต่ถ้าเราเอาตัวเราลงไปอ่ะ
อืม อืม
มันแบบ ใช่ไหมโคตรสนุกอ่ะ
อืม
มันสนุกมากมันแบบมันลุ้นทุก นาทีต่อนาทีลูกต่อลูกอะไรเงี้ย
อืมแต่อย่างอ่ะพูดว่าหลายกีฬาแล้ว
อืม
มีฟุตบอลมวยแล้วก็ อยากถามว่า
อ่า
กีฬาทั้งหมดพวกเนี้ย
ค่ะ
พวกคนที่เป็นแฟนอ่ะ
อืม
เขาจำเป็นจะต้องเล่นเป็นไหม
ถ้าส่วนตัวแพทเองเนี่ย
อืม
แพทเป็นคนเล่นกีฬามาก่อน
อ่า
มันเลยทำให้เราอะ ดูกีฬาจากการที่เราที่เราเล่นกีฬา
อืม
แต่เราก็เราก็ไม่ได้ดูเราก็ไม่ดูแค่สิ่งที่เราเล่นเป็นนะเราเราเล่นวอลเลย์แต่เราก็เล่นฟุตบอลแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูแค่สองอย่างดูบาสดูยิงปืนดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
เรารู้สึกว่าเราเราเริ่มหลงใหลกีฬาจากการเล่นก่อน แล้วเราค่อยไปดู อาจจะต้องย้อนไปถามสมีว่า
อืม
อ่ะสมีเนี่ยชอบชอบกีฬาอะไรคะที่ represent ตัวสมีเลย
อันนี้ตอบง่ายเลยนะแล้วก็ตอบคำถามที่สองง่ายมากด้วย
สุดๆค่ะ
ชอบ เอฟ วัน ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีใบขับขี่
อืม อืม เล่นไม่เป็นด้วยแน่นอน
เออ อัดเท้าความว่า เอฟ วัน มันคือกีฬาที่คนแข่งรถกันเนาะ
อืม
แปลว่าถ้าอยากจะใช้ sense ของความเป็นว่าเล่นกีฬาเป็นไหมอย่างเตะฟุตบอลเป็นปะถึงจะมาเป็นแฟนฟุตบอล อย่างอันนี้จะเป็นแฟน เอฟ วัน เข้าเกียร์ <laughs> ถอยหลังจอดให้ตรงซองอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้แต่ว่าเอาเป็น
อืม
sense ว่าจากที่คุยมาทั้งหมดว่าทำไมถึงชอบฟุตบอลพวกนั้นอย่างหนึ่งที่มันน่าจะเป็น common ที่มันแบบว่าทุกคนน่าจะมีร่วมกันก็คือ
ค่ะ
เราอยากได้ความตื่นเต้นปะ
อืม
เออมันมันเป็นในสิ่งที่ ปกติก่อนถ้าถ้าไม่ดูนะถ้าไม่ดูกีฬาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราคือคนที่จะฟังเพลงอ่านนิยายละกันแล้วก็ดูหนังซึ่งพวกนี้มันก็จะมีความอารมณ์มันจะเนิบเนิบเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าอะถ้าดูหนังแอคชั่นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอะดรีนาลีนขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ไม่ถึงกับขั้นแบบลุกขึ้นจากเก้าอี้
อืม อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ อืม
แต่อย่างถ้ามาดูกีฬาอย่างเงี้ยนึกภาพออกเลยว่าโอ้โหกำลังจะเตะเฉียดโกไปแล้วคนมันก็จะแบบ
ชีวิตคนเราอ่ะต้องมี มันต้องอะดรีนาลีนมันต้องโดนปลุกซะบ้างอ่ะเออจริงๆซึ่งซึ่งซึ่งกีฬามันมันกระตุ้นต่อมน้ำได้สำหรับเรา
เออ เออ อืมอืม
แต่ทำสามีอ่ะเคยเคยดูกีฬาอื่นๆมาก่อนไหมคะก่อนไปฟัน
จ
ดูดูเฉย
ริงจริงๆถ้า sense ของกีฬามันจะมีความ
อืม
pride นิดนึงว่าตอนเด็กๆจำไม่ได้ว่ามันคือแมตช์อะไรซีเกมเอเชียนเกมที่เป็นประเทศไทยอะ
อืม
ยุคที่แบบเราน่าจะประมาณเลขตัวเดียวมั้งกี่ขวบจำไม่ได้ละแต่มันคือความที่แบบพ่อกับแม่ป้าทุกคนในบ้านนั่งดูกันแล้วเราก็ดูไปด้วยแล้วมันเป็นความที่แบบเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่กำลังเตะอยู่อะ
ค่ะ อืม
ชื่ออะไรวะ
อืม
รู้แค่ว่าอันเนี้ยเออมันมีความเหมือนเป็นคนจากท้องถิ่นเดียวกับเราสูดอากาศไปในแผ่นดินเดียวกับเรา
อ่า อืมอืม
แล้วเวลาเห็นคนรอบข้างเขาเชียร์มันก็เกิดความสนุกว่าเฮ้ย เราแค่มองดูว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าโกวะแล้วเราก็เป็นเด็กที่ตื่นเต้นกับสิ่งนั้นเออมันมันคือ sense ง่ายๆว่า
อืม
มันสนุกอะ
อืม
อืมเอาแล้วอย่างแพทอะกีฬาแรกๆอย่างที่บอกว่าเป็นฟุตบอลเหมือนกันแต่ว่าถ้าเอาความรู้สึกแรกๆที่มันคนพบว่าเชี่ยมันทำให้เราตื่นเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยจริงๆต้องวอลเล่
อ่า
จริงๆชอบวอลเล่แต่ที่บ้านอะดูมวย
เออเออ
มันงงแก คือแบบว่าพัดเกิดมาในครอบครัวที่มันแบบดูกีฬา
เออ
อ่ะปู่ดูมวย พ่อดูฟุตบอล
อืม
แม่เล่นวอลเล่เราเล่นวอลเล่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออมันแบบมันผูกพันกับกีฬาไม่รู้ตัวเหมือนกับอะตอนเด็กๆเล่นเล่นเกมอะเกมจอยอะ
อืม
ก็ก็ซื้อมาเพื่อเล่นเล่นฟีฟ่าเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันเหมือน อยู่กับมันมาตลอดอะ
อืมอืม
เออจริงๆเราอาจจะ คนละทรงกันเนี่ยเหรอ
เออก็แปลว่าเริ่มมาจากการเล่น
อืม
พอเล่นปุ๊บเราก็เริ่มสนใจว่าเออมันมีแข่งอะไรยังไงบ้างวะแล้วก็ไปตามอืม
อืมอืมอืมมันก็ต้องมีช่วงที่แบบเอ้ยตอนเด็กๆอ่ะ มันมันก็ตามตามตามเขา
เออ
ปู่ดูแล้วก็ดูพ่อดูแล้วก็ดูพี่ดูแล้วก็ดูพี่เล่นแล้วก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันหายไปไปเรียนบ้างไปค้นหาตัวตนเราชอบอะไรชอบดูหนังอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม อ่า
มันก็จะเวียนกลับกลับมาหาเราอยู่ดี
อืม
อืม
แล้วอย่างปู่ดูมวย
อืม
ปู่ ต่อยตีไหม
ปู่เป็นทหาร เรียกว่าตัดดีวะ เออทหาร
อ่า
กีฬาพื้นบ้านอ่ะเราว่าเราว่า
เออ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 
แบบกลับมาจากรบอ่ะสมัยสมัยนั้นมันยังมันก็ยังมีรบอยู่
อ๋อ อ๋อสมัยปู่คือสมัยช่วงอะไรอ่ะ
ปู่เคยไปสงคราม
อืม
เวียดนามเออ
รอเหรอ
เออเออเป็นยังเป็นยุคนั้นแล้วก็ปู่เป็นทหารม้าแล้วต้องรอแบบอยู่บนเขาแบบ
อืม
คุ้มกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
กลับบ้านมันก็แบบนานๆอาทิตย์ละครั้งอ่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่จะกลับมาดูก็คือ มวยมวยมีวันอาทิตย์
อืม
เป็นวันหยุด
อ๋อ
แค่นั้นเลย
พอดี
พอดี
เออจริงๆมียายเหมือนกัน
อืม
ทุกวันนี้ยายก็ยัง อาจจะไม่ถึงขั้นกับดูแต่ว่ามันจะมีวิทยุเนาะไม่รู้ว่าใครจะทันบ้างแต่ว่ายายจะชอบจูนไปในช่องที่มันแบบเหมือน
ค่ะ
บรรยาย
อืม
อะไรสักอย่างแล้วก็ถ้ามีทีวีก็จะเปิดในช่องที่เขาต่อยมวยกันแต่ยาย <laughs> นึกว่าว่ายายก็เป็นยายเราเป็นแม่ของแม่ที่เขาก็เออแก่แล้วแหละแต่ว่า
เออ
ในเซนนั้นอะมันยัง อายุไหนอะมันก็ยังมีความแบบว่าเชื่อมโยงกับความสนุกนี้ได้
อืม
ถ้าเออถ้าดูแค่แบบฉายหนังตามเวลาของเขาหรือว่าดูรายการดูละครดูข่าวอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่เพลินเท่ากับดูดูมวยแต่จะให้ยายลุกขึ้นมาต่อยกับใครก็
ก็คงจะไม่ได้
<laughs> ก็คงคงไม่ไหวแล้วอืม
สิ่งหนึ่งคือคือมันไม่ไม่รู้จบเว้ยการดูกีฬา
เออเอออ่า
เราดูซีรีส์ซีรีส์จบก็จบแล้วหาเรื่องใหม่ดู
อืม เออเนาะ
ดูหนังจบก็จบแต่ถ้าดูกีฬามันดูแบบ มันดูตลอดไปอ่ะ
มันก็มี season ของมัน
อ่ะจบซีซั่นแต่เราก็จะมีความแบบ
เออ
รอเฝ้ารอ
ไปต่อเออ
ซีซั่นใหม่อะไรอย่างงี้
อืม
มันมีความสนุกของมันนะซึ่งซึ่ง ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเล่นเป็น
อ่า
สำหรับเรานะอืม
แต่สมมติว่าถ้ามีคนที่เล่นเป็น
อืม
แล้วอยากจะดูด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นในเชิงที่ว่าไปเก็บเทคนิคไหม ครูพักรักจำได้หรือเปล่าหรือมันไม่ถึงขนาดนั้น
อืมได้แต่มันจะมีความแบบอย่างอย่างแพดวอลเล่ใช่ป่ะ
อ่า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 
เราชอบดูตำแหน่งที่เราเล่นเว้ยเราเป็นลิเวอร์เราเป็นลิเบโร
อ่า
เราก็จะชอบดูนักกีฬาลิเบโรเล่น
อืม แปลว่ามันเอามาช่วยเราได้ปะ หรือว่าเราก็แบบเอาเอามันเอาแบบความตื่นเต้นอ๋อ
เราเอามัน เราเอามันเราแอบแบบแอบวิจารณ์นิดนึง
เหรอ
ซึ่งฉันเป็นเยาวชนด้วยซ้ำตอนนั้นแต่ว่าฉันดูทีมผู้ใหญ่แล้วฉันก็ไปวิจารณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างไร
เออ เออเอ้ยแต่ถ้าการที่เราวิจารณ์ได้ก็แปลว่าเราก็ต้องมีคลัง
เออจริงๆเรารู้สึกว่าสมมตินะ
อืม เออ
เราแค่อยากจะลองดู
อืม
สิ่งสิ่งหนึ่ง
อืม
สมมติแพทไม่ค่อยดู เอฟ วัน ใช่ไหมที่ไม่อยากลองดูลึกๆอะ
อืม
คือมันต้องเกิดจากการดู บ่อยๆซ้ำๆแล้วเราก็จะเป็นจากมันเองนี่เราก็จะรู้นี่ว่าฟาวคืออะไรรู้นี่ว่าเขา
อื ม เออ
เสิร์ฟยังไงคนต่อไปใครเสิร์ฟอะไรเงี้ย
เอาจริงเสน่ห์ของกีฬามันคือการที่ คนที่เพิ่งเริ่มต้นเลยเนาะ
อืม
คนที่รู้รู้แล้วก็อาจจะเออชินชินแล้วแต่ว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นมันจะมีเสน่ห์ของความที่ว่าอย่าง
ค่ะ
เอฟ วัน อย่างเงี้ย
ค่ะ
มองจากข้างนอกก็อ๋อรถขับวนกันในวงกลมมันจะมันจะสนุกยังไงเนาะก็อาจจะเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอ๋อถ้าระยะมันใกล้กันขนาดนี้เขาสามารถใช้ ดี เอส อาร์ หรือว่าทำให้แบบเครื่องมันเร็วกว่าเดิมได้หรือว่าอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยคือการเข้าไปเปลี่ยนล้อยางอะแค่เปลี่ยนยางอย่างเงี้ย
อืม โคตรเจ๋ง
เออแค่แบบถ้าเรามองแค่ว่าแค่เปลี่ยนยางในการแข่งขันเฉยๆมันก็อาจจะเออก็เปลี่ยนยางอะแต่พอเราไปดูจริงๆมันแข่งกันที่เสี้ยววินาทีเลยด้วยซ้ำแล้วมันก็จะมีความแบบกลยุทธ์ว่าควรจะเปลี่ยนยางในรอบไหนสมมติแข่งกันเจ็ดสิบรอบควรจะเปลี่ยนตอนประมาณสามสิบห้าคือครึ่งหนึ่งหรือว่าจะเก็บไปยาวๆซึ่งมันก็เป็นเทคนิคแล้วก็กลยุทธ์แล้วก็ความสามารถของทีมกับนักแข่งขันมันก็ยิ่งเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะยิ่งมีความสนุกเพิ่มขึ้น
จริงจริงจริง อืม จริงคือสิ่งที่เราพูดพูดกันมาเนี่ยเราดู
อืม อืม
เราดู expert เนาะเราดูรู้ว่าดูเยอะจังเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแต่จริงๆแต่เราก็รู้ประมาณหนึ่งสสำหรับคนที่เขาไม่รู้เลยอะไรเงี้ยซึ่ง
ขนาดนั้นไหม อืม อืมอืม
เรารู้สึกว่ากว่าเราจะรู้เนี่ยโหเราดูไปตั้งกี่แมตช์
อืม อื
เราดูมาตั้งกี่ปีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยถ้าจะเข้ามาดูกีฬาโดยไม่รู้มาก่อนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าคุณอยากสนุกกับมันอ่ะก็เริ่มดู
ม อืม อืม
ถึงแม้จะมีการแบบมี judge ว่าแบบเฮ้ย
รู้ไหมล้ำล้ำหน้าคืออะไร
รู้ไหม รู้อ่ะเรื่องหน้าไหมรู้ไหมตำนานเนี่ยคืออะไร
เออ
เออดูดูเพราะหล่อหรือเปล่า
เออ อืม
ใดๆอะไรเงี้ย
อืม
don't care
เออเพราะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีนะว่าคนที่ยังไม่เคยแบบว่ารู้จักกีฬาขนาดนั้น
อืม
มันเหมือนคุณไม่เคยกินอาหารชนิดหนึ่งมาก่อนอ่ะฝรั่งไม่เคยกินอาหารไทยอ่ะคนไทยได้กินอาหารไทยกับฝรั่งได้กินอาหารไทย
ค่ะ อืม
มันน่าตื่นเต้นกว่านะ
อืม
เออก็เป็นความสนุกละกันถ้าเบื่อดูหนังเบื่อฟังเพลงอยากจะเข้าไปเริ่มดูกีฬาจะเป็นกีฬาชนิดไหนก็ได้เพราะว่ามันก็มีหลายอันให้เราเลือกลองดูเลยเนาะแต่ว่าก็เริ่มดูไปเรื่อยๆแล้วอันไหนที่มันทำให้เรา <laughs> หัวใจสูบฉีดเหมือนคนพบรักแรก
เออ อยากตื่นมาดูทุกวัน
โอ้โห
ขนาดนั้นไหม
ก็ลองดูค่ะเดี๋ยวมันก็จะมีสักกีฬาหนึ่ง
จริง อาจจะเริ่มจาก
อืม
แบบแบบ festival แบบที่มันเป็นงานแบบซีเกมโอลิมปิกอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบ
อืม คนไทยเนาะ
เป็นชาติเราเว้ยมันทำให้เราแบบอยากดูอ่ะเพราะเราอยากเชียร์ชาติเราแบบโอ๊ยได้ที่สองได้ยังไงแบบรอบหน้ามันต้องได้ที่หนึ่งต้องได้เหรียญรวมที่หนึ่งแล้วเราจะภูมิใจมากทั้งที่เราดูไม่เป็นเลยก็ได้ถูกป่ะแต่เราก็จะรู้แบบลุ้นไปกับเขาแล้วก็อยากให้เขาแบบชนะเพราะเขาแบบเป็นคนชาติเดียวกับเราอะไรเงี้ย
เออ เออ มันเป็นช่วงที่เชียร์กีฬาสนุกด้วยนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนทุกคนมาร่วมกันเชียร์อย่างวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยบางทีก็แยกแยกกันไปเชียร์แต่พอเป็นซีเกมปุ๊บ
จริง อืม
มันก็เหมือนว่ามีการพูดคุยกันขึ้นมาก็ใครเล่นโซเชียลอยู่ก็เข้าไปตามดูตาม
ใช่
คำค้นหาคำอะไรได้ก็ไปหา
ค่ะ
community
นี่ช่วงนี้มีซีเกมอย่างอย่างยกตัวอย่างแบบสั้นๆแป๊บเดียวเลยคือ
ใช่ อืม
อย่างเทนนิสอะที่ที่เล่นเทควันโดเราก็ดูเทควันโดไม่เป็น
อ่า ดูไม่เป็น เขาเตะ เห็นแค่เขาเตะอกกับหัวคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่า
แต่ อืม
แต่ว่ามันก็จะมีความแบบ
ฮึกเหิมเนาะ
สนุกอะเออมันมีความฮึกเหิมแบบโหยคนไทยอะโหแล้วเวลาเราชนะเราก็ดีใจแบบเขา
อ่า ค่ะใครอยากจะลองเป็นแฟนกีฬาก็ไปลองดูค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากฝากคนในคอมมูกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาใดๆนะคะมันก็ก็มีคนที่เข้ามาใหม่ๆเสมอมีคนเข้ามาใหม่ๆทุกวันก็อยากให้ใจดีกับเขาหน่อยอย่างเราไปดูแบบ
อืม
TikTok ก็มีคลิปกีฬาอะไรเงี้ยที่เป็นนักกีฬาเล่นอยู่แล้วก็มีคนเม้นถามว่าเออคนนี้ชื่ออะไรมาจากทีมอะไรคะอะไรเงี้ยซึ่งคอมเมนต์ตอบเนี่ยก็ค่อนข้างจะตอบส่งๆบ้างปัดๆบ้างอะไรเงี้ยเรา
อื ม ว่าไป Google เอาเองอย่างนี้ไหม
เออ feel นั้น feel นั้นอยากอยากให้เข้าใจอยากให้เปิดรับเพราะว่ายิ่ง commu เราใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความอดอุ่นอืมอยู่ด้วยกันได้เราต้องอยู่ด้วยกันได้รักกันเข้าไว้เพราะว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยคือการพาให้ทีมเราชนะ
อืม อ่า
เออ ยิ่งมีเพื่อนเยอะๆแล้วยิ่งดี
ยิ่งดี
เพราะเราจะกลายเป็นทีมดังสักวันหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครยังติดตามกีฬาที่อาจจะไม่ได้มีคนมาถามมาเม้นถามเยอะๆว่าอันนี้ทีมอะไรเป็นแบบมีคนคุยเยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจจะเป็นติดตามกีฬาที่ไม่ค่อยดัง
อืม
ยังไงลองมาขายใต้คอมเมนต์ดูได้ค่ะเผื่อจะมีเพื่อนคุยเพิ่มแล้วกีฬาที่ชอบบางทีก็อาจจะมาจัดที่ไทยไหมสักปีหนึ่ง
อืม
วันนี้เราพูดถึงแมนยูพูดถึงบุรีรัมย์ที่ดังๆไปแล้ว
เกริ่นเกริ่น
เกินเกินไปแต่ว่าครั้งหน้าเราจะลองพูดถึงกีฬาที่ไม่ดังดูบ้างอ่าก็อาจอาจจะเป็นข้อดีไหมสำหรับใครที่แหมเราจะเข้าไปเชียร์ทีมที่ดังอยู่แล้วอย่างเงี้ยคนมันก็
อ่า คนมันเยอะ
คนมันเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าอยากจะเป็นผู้บุกเบิกละกันหรือเปล่า
เออ อืม
<laughs> อ่ะแต่แต่ไม่ดังนี่ความหมายยังไงนะมันจะเป็นไม่ดังหรือว่า
มันไม่ดังจริงๆนะมันไม่ดังแค่ในโลกของเรา
อ่า
อืมใช่
ค่ะก็รอฟังครั้งหน้าค่ะ
เราฟังครั้งหน้านะคะกับดูกีฬาได้ไหมถ้าทีมไม่ดังค่ะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะจาก Varasarn Press ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ